สวัสดีครับ ผมชื่อมิกนะครับ นักเรียนหลักสูตร photo นะครับของโรงเรียนสอนการเดินเรือ chemstar นะครับกรุงเทพ ตอนนี้ก็อย่างวิดีโอก่อนหน้านั้นก็คือที่ผมอัดอัดไปไว้ก็เป็นวิดีโอก่อนที่จะสัมภาษณ์กับทาง Carnival นะครับแต่ว่าวิดีโอตัวนี้นะครับคือหลังจากสัมภาษณ์ Carnival แล้ว แล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังตื่นเต้นอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะครับที่ ช่วยสอนเทคนิคการถ่ายภาพให้นะครับ แล้วก็ สอนให้เปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองนะครับ ให้เป็นคนที่มีความร่าเริงขึ้นมานะครับ ก็โดยเฉพาะอยู่ในคลาสที่โรงเรียนนะครับ ถ้าไปเรียนนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อนครับถ้าผมก็ไปคนเดียวเหมือนกัน ผมไปที่โรงเรียนไปคนเดียวเลย แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆที่โรงเรียน แล้วก็ คุยกันทุกวันครับ ผ่าน โซเชียลนะครับ ก็ดีใจครับได้ประสบการณ์ใหม่นะครับ ได้ ความรู้ใหม่ๆนะครับ แล้ว ผู้ใหญ่ทางโรงเรียนนะครับ แต่ละคนให้คำปรึกษาดีมากนะครับ แล้วก็เขาเฮฮานะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ในคลาสเรียนนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าจะเหมือนโรงเรียนที่เราไปเรียนภาษาอังกฤษโดยจริง ๆ จังๆ ในคลาสเรียนนั้น รับรองว่า เวลาเรียนคือเรียน แต่ว่าเวลาพัก รับรองสนุกนะครับ อาจารย์ เฮฮาปาร์ตี้มาก แล้วก็ สำหรับ ตัวผมนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เป็น ช่างคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรครับ คนที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ สินค้าของตระกูล Apple นะครับ ก็ ผมก็ตัดสินใจลาออกงานมาเลยนะครับตอนเดือนกุมภาตั้งแต่ตั้งแต่ผมได้ข่าวมาว่าที่โรงเรียนนี้มีที่โรงเรียนนะครับ มีคอร์สสอนเกี่ยวกับ Photographer on board นะครับ ผมก็ลาออกงานมาเลย แบบไม่คิดอะไรละ ก็คือจะออกก็ออกเลยนะครับ แล้วก็จะมาตอนเดือนกุมภานะครับ ก็พอดีมี จะเรียนตอนกุมภาแล้ว แต่ว่าคลาสที่จะเรียนเลื่อนมานิดหน่อย แล้วก็ ได้มาเรียนอีกทีนึงก็เดือนพฤษภานะครับ พฤษภามิถุนา แล้วหลังจากที่เรียนจบมาก็ได้รอสัมภาษณ์กับทาง Carnival เลยนะครับ ก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็โอเค แต่ว่า บุคลิกบุคลิกของตัวผมมันยังไม่ผ่านนะครับ แต่ทางโรงเรียนก็ช่วยให้ได้ นะครับทำได้ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณมากกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เคยมีมีความคิดความฝันว่าจากอยากจะทำงานบนเรือสำราญ ก็ มันอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เรื่อง การเดินทางที่อยู่นะครับ ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนเช่นผมนะครับ ก็ไปไปมามากรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่ แต่ว่าหลังจากที่เราทำทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงวันนี้นะครับ ถามว่าผมเสียใจไหมผมไม่เสียใจผมภูมิใจมากนะครับที่ ผมทำอะไรที่ผมต้องการจะทำได้สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ รอ เดินเอกสารทุกอย่างทาง ซี ดี ไอ เสร็จแล้วก็รอบินไปเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะกันนะครับว่าที่จะสนใจมาเรียนนะครับ ก็ ติดต่อได้ทางโรงเรียนนะครับ ที่ผ่านทาง Facebook ของโรงเรียน หรือว่าผ่านผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนนะครับ ก็ลองไปดูใน Facebook ก่อนดีกว่า เพราะว่าจะผมจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับ ก็ โรงเรียน สอนการเดินเรือ chemstar นะครับ ลอง search ดูใน Facebook ดูเดี๋ยวก็เจอเอง แล้วก็ที่เหลือก็ลองติดต่อทางโรงเรียนดูนะครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะเรียนนะครับ ถ้ามีโอกาส แล้วเราได้เจอกันที่ คานิวัลอีกก็คงจะมีก็เป็นอะไรที่จะดีมากนะครับ ขอบคุณมากครับ